วันนี้วันวิสาขบูชาหลวงพ่อก็พูดเกี่ยวกับน้ำใจ ความเมตตากรุณา ของพระพุทธเจ้าที่มีต่อเรา ความห้าวหาญเด็ดเดี่ยว การมีเป้าหมายที่ชัดเจน ที่จะไปให้ถึงที่สุดแห่งการพ้นทุกข์ พ้นทุกข์โดยกิเลสหมดสิ้นไปแล้ว ขันธ์ยังดำรงอยู่กับพ้นทุกข์โดยที่ สละธาตุขันธ์ก็คือถึงปรินิพพานก็คือตาย การพ้นจากกองทุกข์ทั้งหมดแต่ยังมีขันธ์อยู่ แล้วก็สุดท้ายก็พ้นจากกองขันธ์ด้วย เราพูดถึง สิ่งที่พระพุทธเจ้าทำมาด้วยความภาคเพียร แล้วก็มีน้ำใจในการ แนะนำหรือว่า สั่งสอนเรา แล้วก็พูดถึง หมวดธรรมะที่ดีที่สุดก็เรียกพรเจ็ดประการ ใครได้เจ็ดประการนี้ก็มีโอกาสที่จะหลุดพ้น จาก ความทุกข์ได้ พรเจ็ดประการนี้ก็เรียกโพชฌงค์เจ็ด หลวงพ่อก็เอามาจากสมเด็จพระสังฆราชที่เมตตา ให้พรในวันวิสาขบูชาเนี่ยมองลึกเข้าไปไม่ได้มองแค่การเดินเจ็ดก้าวแล้วก็รู้สึกว่าพิเศษ แต่มองถึงความพิเศษ ในแต่ละก้าวที่เจ้าชายเดิน ความพิเศษในแต่ละก้าว ที่เจ้าชายเดิน เดินทีละก้าว ความรู้สึกตัวหรือสติเนี่ยเป็นตัวแรก สำคัญมาก ใครรู้เนื้อรู้ตัวไม่ได้ ใครอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ได้ ใครเดินทีละก้าวแล้วมีพุทธมีโธไม่ได้ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแล้วเกิดความรู้สึกตัวไม่ได้เนี่ย ถ้ายังกลับมารู้สึกตัวไม่ได้เนี่ย มันไปพรขั้นที่สองไม่ได้ พรขั้นที่หนึ่งเนี่ยต้องคอยรู้เนื้อรู้ตัว เอาจิตเนี่ยกลับมารู้สึกตัว หายใจเข้ารู้สึก หายใจออกรู้สึก คอยดูความ รู้สึกก่อน กลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวให้ได้ก่อน พอเริ่มกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวได้แล้วเนี่ย ถึงจะเริ่ม เห็นตัวธรรมะได้ พอเริ่มเห็นตัวธรรมหรือความปรุงแต่งได้เนี่ย ก็เรียกธรรมวิจยะเนี่ยข้อที่สองถึงจะเกิดขึ้นในพรขั้นที่สอง พออยู่กับเนื้อกับตัวได้แล้วถึงจะตามดูได้ คอยรู้ทันความปรุงแต่งเนี่ย พรขั้นที่สองยังไปรู้ทันความปรุงแต่งไม่ได้ ถ้ายังกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ได้ คนที่รู้สึกตัวได้แล้วกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวได้แล้วเนี่ย การตามดูเนี่ยหรือตามรู้ทันความปรุงแต่งของจิตใจ รู้ทันความรู้สึกของร่างกายเนี่ย ถึงจะได้พรขั้นที่สอง ส่วนคนที่ยังรู้เนื้อรู้ตัวไม่ได้ แล้วก็ตามดูว่านี่โกรธนี่ดีใจนะคิดเอา ธรรมะไม่ได้สำเร็จด้วยความคิด ถ้าคิดเอาสำเร็จเนี่ยป่านนี้เราไม่ต้องเรียนธรรมะ นึกออกไหมน้ำหูน้ำตาลาดเนี่ยเพราะอาศัยเหยื่อล่อกระทบอารมณ์แล้วดูไม่ทันก็ร้องไห้ กระทบอารมณ์แล้วดูไม่ทันก็เสียใจกระทบอารมณ์แล้วดูไม่ทันก็ดีใจแค่นั้นเองสติยังไม่มีเลยจะไปปิติได้ยังไง คนที่เขาจะมีปิติได้เนี่ยเขาต้องอยู่กับเนื้อกับตัวได้ก่อน งงไหม ได้พรขั้นที่หนึ่ง อยู่กับเนื้อกับตัวได้ แล้วก็ตามอะไร ตามรู้ทันความปรุงแต่งของจิตสอดส่องดู ความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อันนี้เขาเรียกว่าธรรมวิจยะ แล้วก็ภาคเพียรพอดูไปแล้วภาคเพียรดูซ้ำแล้วซ้ำอีก คอยดูเดี๋ยวอันนี้เกิดเดี๋ยวอันนี้ดับนึกออกไหมเดี๋ยวมีความคิดอีกแล้ว คนที่ภาคเพียรเนี่ย เขาก็เรียกว่าวิริยะสัมโพชฌงค์เนี่ย ได้พรขั้นที่สามอยู่ๆจะไปทำความเพียรได้ยังไง ยังรู้สึกตัวไม่เป็นถ้าดูสภาวะเป็นแล้วถึงจะได้ความเพียร ความเพียรเนี่ยไม่ใช่ความ รู้สึกตัวนะความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราก่อน ถ้าอยากจะตามดูความปรุงแต่งได้ และมีความเพียรได้ต้องรู้เนื้อรู้ตัวเป็น ทำให้จิตสงบได้แล้วมีบริกรรมชัดเจนดึงกลับมาอยู่ที่คำบริกรรม หรือไม่ก็อยู่กับลมหายใจได้จิตเผลอไป นึกออกไหมแล้วก็เรายังคงกลับมาอยู่กับลมหายใจได้เป็นปกติเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกการรู้เนื้อรู้ตัวสติสัมโพชฌงค์ แล้วคนที่ตามสอดส่องความปรุงแต่งความเปลี่ยนแปลงอันนี้เขาเรียกว่าธรรมวิจยะ คนที่มีความเพียรดูแล้วดูอีกที่ดูแล้วดูอีกเนี่ยเพราะมันดูได้เองโดยไม่จงใจแล้ว มันเป็นอัตโนมัติเขาถึงเรียกความเพียรความเพียรเนี่ยไม่ใช่ต้องเราทำเองนะความเพียรคือการที่จิตจำสภาวะได้ตั้งแต่รู้เนื้อรู้ตัว พอจิตจำความ ธรรมะได้แต่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วจิตจำได้ พอจิตทำได้จิตก็ตามดูความปรุงแต่งได้จิตเผลอไปรู้จิตไหลไปรู้จิตไปอยู่กับอารมณ์นั้นรู้ แล้วก็มีความเพียรเพียรคือจิตขยับปุ๊บรู้ทันจิตขยับปุ๊บรู้ทันได้เองโดยไม่จงใจ นี่ก็เรียกว่าอะไร วิริยะ วิริยะสัมโพชฌงค์พอดูไปดูมาเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ได้ดูแค่ครั้งเดียว ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกจิตก็สงบเขาเรียกปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ใช่ไหม เขาก็มีปิติก่อนมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันเสมอกันมีความอิ่มเอมใจโดยไม่อาศัยเหยื่อล่อเขาต้องสงบจากอารมณ์ไม่ใช่มีอารมณ์ เข้าใจไหมไม่ใช่อารมณ์เกิดขึ้นแล้วน้ำตาลาดเราเรียกปิติเข้าใจไหม ปิติที่จะพ้นทุกข์เนี่ยนึกออกไหม มันคือความอิ่มเอมใจที่ไม่อาศัยอะไร ไม่อาศัยอามิตรหรือไม่อาศัยเหยื่อล่อมันมีความอิ่มเอิบใจเขาเรียกว่าพอมันดูสภาวะได้บ่อยแล้วก็เห็นสภาวะทุกอย่างเนี่ยแล้วเราไม่ได้มีความดิ้นรนเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนดิ้นรนอยากได้สภาวะนั้นดิ้นรนอยากได้สภาวะนี้ตามดูไปตามดูมาแล้วมันก็รู้สึกประทับใจ ประทับใจไม่ได้มีอะไรทำให้ประทับใจแต่ประทับใจเพราะไม่ต้องดิ้นรน เมื่อก่อนเราดิ้นรนเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้นมีความคิดเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้นเดี๋ยวนี้เห็นอะไรแล้วมันก็รู้สึกว่าความดิ้นรนเนี่ยต่างๆมันน้อยลงเขาเลยเรียกว่าอะไร ปิติ พอปิติแล้วมันก็เข้าสู่ความสงบเขาเรียกปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ เป็นความสงบจากอะไร สงบจากอารมณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นสงบจากตัวธรรมะตัวความปรุงแต่งเข้าใจไหม เนี่ยได้พรข้อที่อะไรแล้ว พรข้อที่ห้า พอสงบแล้วเนี่ยจิตก็เข้าสู่ความตั้งมั่น เป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ได้พรข้อที่หก คิดดูเมื่อเราถึงพรข้อที่หกแล้วเนี่ยเรามีความตั้งมั่น อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนี่ยแล้วเราก็มีโอกาสที่จะเห็น ตัวจิตใจตัวเองแล้ว เห็นจิตใจตัวเองมีความสงบเห็นจิตใจตัวเองเนี่ย มีความเพียรขึ้นมาเห็นจิตใจตัวเองเนี่ยตามดูสภาวะได้เห็นจิตใจตัวเองรู้เนื้อรู้ตัว ก็จะเข้าสู่ความเป็นกลางต่อจิตใจตัวเอง เขาเลยเรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์ถ้าได้ความตั้งมั่นแล้วจะย้อนกลับมาดูจิตใจตัวเองละตอนที่ยังไม่ได้สมาธิสัมโพชฌงค์หรือความตั้งมั่นเนี่ยกำลังดูสภาวะธรรมอยู่ต้องอาศัยตัวจิตดูสภาวะธรรมตั้งแต่แรกใช่ไหม ดูความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ที่เกิดร่วมกับจิตใจ ดูความรู้สึกและหลังจากนั้นจิตใจก็เริ่มสงบขึ้นจิตใจมีปิติมีความสงบแล้วจิตใจก็ถึงฐานพอจิตใจมีความตั้งมั่นเป็นสมาธิทีนี้เราก็จะเห็น ความเปลี่ยนแปลงในจิตใจละความเปลี่ยนแปลงของจิตใจ พอเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตใจได้แล้วปุ๊บเนี่ย เรามี ความเข้าใจตัวจิตใจเห็นไหมว่ามันก็ มีความเปลี่ยนแปลงเหมือนกับสภาวะที่เกิดร่วมกับจิตใจ เราถึงจะได้พรข้อที่เจ็ดก็เรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์แล้วก็จะมีโอกาสถึงปัญญาถึงวิมุตติถึงความหลุดพ้นได้ เพราะฉะนั้นพรเจ็ดประการในวันวิสาขบูชาเนี่ยพระพุทธเจ้าประกาศตัว ของ ตัวท่านทั้งหมดเลยความมีน้ำใจความน่ารักความห้าวหาญความเด็ดเดี่ยว ความมีสัจจะความมีรูทีนชัดเจน แล้วก็เขาเรียกว่ามีครบครบองค์หมดเลยทุกอย่าง กล้าเสียสละอันนั้นกล้าให้อันนี้ นึกออกไหมกล้าเห็นข้อเสียตัวเองกล้าเห็นกิเลสตัวเอง นึกออกไหมกล้าให้คนประณามก่อนนึกออกไหมว่าทิ้งลูกใช่ไหมทิ้งทุกคนทั้งที่จริงๆบอกลาหมด ปรุงทั้งอกุศล คนที่ตามใจกิเลสตัวเอง คนที่ไม่ตั้งใจพอไม่ห้าวหาญพอ รู้เนื้อรู้ตัวไม่ได้ เพราะคนรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ย คนที่มีความเห็น ที่ถูกต้อง คนที่ มีความเห็นแก่ตัวตนเนี่ย เขาจะมีความเห็น ที่มีแนวโน้มไปในทางของตัวตนทั้งหมด คนที่มีความเห็นถูกต้อง คือมีความเห็น ที่เห็นความมีตัวตนอยู่ตลอดเวลากับคนเห็นแก่ตัว จะไม่เหมือนกัน คนเห็นแก่ตัวคิดแต่เรื่องอกุศล ถ้าเรามีกุศลเราจะคิดเรื่องอกุศลเหรอ เพราะฉะนั้นคนที่เขามีความเห็นที่ถูกต้อง มีความคิดที่ถูกต้อง หนึ่ง เขาเป็นคนที่เป็นผู้ให้ชัดเจน คนที่เห็นแก่ตัวตนเนี่ย ยังไงก็มีแต่อกุศล เขาถึงสอนเรื่องทานศีลสมาธิเพื่อให้อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขไง คนที่อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขต้องมีทานศีลสมาธิ ถ้าคนที่มีความทุกข์แปลว่ามีแต่ความเห็นแก่ตัว คุณคิดดูถ้าคุณยังมีความสุขบนโลกนี้ไม่ได้ แปลว่าคุณมีความเห็นแก่ตัวไหม นี่เขาเรียกว่าอยู่ในโลกอย่างมีความสุข แต่คนที่จะพ้นทุกข์ได้เนี่ย เขาต้องมีปัญญากับอะไร ตัวสมาธิมากๆ นี่คุณจะไปถึงปัญญากับสมาธิได้ยังไง ในเมื่อคุณยังเป็นคนเห็นแก่ตัวอยู่เลย คนเห็นแก่ตัว คนไม่มีน้ำใจ วัดได้จากอะไร ความทุกข์ แสดงว่าชอบปรุงอกุศล ถ้าคนปรุงกุศลเห็นอะไรอยากช่วยไหม เห็นอะไรอยากทำไหม เห็นอะไรอยากจะ มอบ เห็นอะไรอยากจะถวาย เห็นอะไรอยากจะมีน้ำใจไหม มันมีหลายอย่าง ฟังธรรมก็มีความสุข นึกออกไหม ไม่ใช่ฟังธรรมแล้วนั่งปรุงอเนนชา โอ้ ฉันเข้าใจหมดเลย นี่ปรุงอีก ถ้าไม่เข้าใจก็พอปวดหัวก็ปรุงอกุศล ส่วนปรุงกุปรุงกุศลก็ได้กินของที่ตัวเองชอบ นี่ดูนี่ มีอยู่แค่สามอย่าง ถ้าได้กินของตัวเองชอบก็ปรุงกุศล นึกออกไหม ถ้าโดนว่าโดนอะไรก็ปรุงอกุศล ถ้ามันปวดหัวมันแน่นมันอะไรก็ปรุงอกุศล ส่วนพอฟังธรรมเนี่ย นึกออกไหม ก็คิดเอาเองว่าตัวเองเข้าใจก็ปรุงอีก ปรุงอะไร ปรุงภพขึ้นมา อเนนชาภิสังขาร คนอย่างนี้คือคนที่ไม่เคยมีน้ำใจให้คนอื่น พอไม่เคยมีน้ำใจให้คนอื่นก็ไม่มีศีล คนไม่มีทานไม่มีศีล ก็จะเป็นคนที่ทุกข์ใจ เป็นคนที่ดิ้นรน อยู่ในโลกนี้ก็ไม่มีความสุข แล้วจะมีปัญญาในการพ้นทุกข์ได้ยังไง เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกไงว่า คนอยู่บนโลกนี้มีแค่สองแบบ ให้อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขก็มีทานมีศีลมีสมาธิ ถ้าจะพ้นจากโลกนี้ได้ก็ต้องมีสมาต้องมีสมาธิที่เข้มแข็ง แล้วก็มีปัญญาล้วนๆก็คือการที่จะสอดส่องดูตัวเอง คนที่สอดส่องดูตัวเองได้ก็ต้องเริ่มต้นจากการมีสติสัมโพชฌงค์คอยรู้เนื้อรู้ตัว ถึงจะสอดส่องดูความคิดความเห็นตัวเองได้ แล้วถึงจะมีความเพียรตามดูอยู่นั่นแหละ คนที่ตามดูได้แปลว่ากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วคือมีสติ แล้วคนที่จะมีปิติได้ คือคนที่ไม่ได้ดูคนอื่นแล้วไม่ต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมรอบตัวทำให้ตัวเองมีความสุข พอเขาสามารถที่จะหยุดการดิ้นรนได้เขาก็ปิติเลย พอเขาปิติเขาก็สงบจากอะไรสงบจากความดิ้นรนทั้งหมด พอสงบจากความดิ้นรนทั้งหมดเขาก็มีอะไร มีสมาธิพอเขามีสมาธิที่ตั้งมั่นเขาก็มีความเป็นกลางจิตหยุดการดิ้นรนนึกออกไหมพอจิตหยุดการดิ้นรนก็มีความสุขเขาก็สามารถขึ้นตัวปัญญาเข้าสู่วิมุตติคือหลุดพ้นจากความปรุงแต่งทั้งหมดได้ รู้เนื้อรู้ตัวนึกออกไหมรู้เนื้อรู้ตัว ตามดูสอดส่องความปรุงแต่งที่เกิดในกายในใจ แล้วก็ตามดูแล้วดูอีกก็เรียกความเพียร แล้วก็มีปิติที่ไม่ต้องอาศัยอารมณ์อะไรทำให้เรามีความสุขอีกต่อไปเพราะเราสงบจากทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น แล้วเราก็มีสมาธิ มีสมาธิมีความตั้งมั่น อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วเราก็เข้าถึงความเป็นกลางด้วยปัญญาเป็นกลางด้วยปัญญาก็คือ ทุกอย่างในโลกนี้มีความเป็นปกติของความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าสู่ ความเป็นกลางที่แท้จริง คนพวกนี้ก็จะหลุดพ้น จากความมีตัวมีตนทั้งหมดเนี่ยเนี่ยที่มาของวันอะไร วิสาขบูชา